นี่
ป้าแต่งแต่งหน้าให้ย่าอุ้ยแต่งหน้าให้ย่าเร็วโอ
ทางนี้ทาง้นี้
ยโอ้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 ยตายแล้วโอ้
ทางนี้ ทางนี้ไหม
ย เอาของผู้ใดมาล่ะผู้นี้ของน้าอาดแน่ๆเลย
เอามา
โอ้ยเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยแต่งหน้าโอ้ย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 
อ่านี่แม่มาควัน
ไปควนสี
มานี่แล้วนี่
โอ้ตอน
ตอนหลานบ่มาตอนเลย
ยังมันส่งนางขาแข็งถึงนี้ก็ได้
นั่นแหละ
ลูกใคร
เออ
ลูกใคร
น้องไหม
น้อง
อันนี้ใคร
เอ
ใคร
อเออ
อันไหนอีหล่ะ
อนุบาลหนึ่งสอนอนุบาลสองติ
หน้าเบิ่ง ส่งตัวของเองนะขับไปเองนี่นั่น
นี่เอา
อืม
รถของฉันติ
ใครอ่ะ
แม่นแล้วก็ขับไปเองนี่แล้วว่าสิขับไปตำกัน
แปลว่าน้ำพีกันนะแปลว่าน้ำพีกัน
ชาร์จอยู่
สิขับไปตำกันก็ไปต้น
เออ
เหยียบเองนี่น่ะบ่ได้บังคับให้
ที่
ได้จำนั่นล่ะ
เหยียบเองบิดเอง
อันอยู่ในโทรศัพท์เนาะอีแม่พุ่นอันรถสิบ่ทัน
สวยไหม ลูกสวยไหม สวยไหมคะ สวยไหม สวยผู้ใดนี่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
พลอย อืมนี่ดินางอยู่นี่ดิ
เฮียนออกบ่ได้เด้บ่มีหม่องยาง
โอ้ย
อะดิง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 
นี่ใคร
ดิง
ไอ้หนึ่งมาเนี่ยตื่นเต็ม
โอ้ยเขาก็อุ้มมานอนอยู่
เออ
อันนี้นอน
หั่นเนาะ
เอาให้น้อง
ก่อน
เอาให้น้อง
นอนก่อนเขาเป็นชั่วโมงมั้ง
ของน้องของน้อง
อย่าน้องอย่าน้องให้น้องเบิ่งน้ำ
เอาให้น้อง ปู
ย่านบ่นั่นมึงจะมาปูแย่งดีเลย
หอมอยู่เนี่ยหอมอยู่เมื่อกี้นี่
ถ้า ขี่รถเลี้ยวเข้าไปในโรงสีมันได้ยินเสียงปูอยู่นะหัน no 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 no
เฮ้
อืม
ใคร
อืม
ป๊าป๊า
เอาเสียงอื่นอยู่ในห้องบ่อัดอัดแม่นบ่
อืม
โอ้ยโทรศัพท์เนี่ย
อืม
อ่ะไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ไปไปไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มีงานหนองคาย
ไปส่งแม่ไปบ๊าย
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
บาย
ค่ะหรือยังสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ด่าก่อนจ่ายยาก่อน
นี่ค่ะส่งแม่ก่อนไป
จะเป็นมือแข็ง
ส่งแม่นะคะ
โอ้
เอาดาคืน
ลูกกูขาแข็ง
แม่
ไปส่งแม่ไป
ลูกคือเจ้าเลย
มามาลูกมา
เจ้าจีลูกได้นี่อาจี
ไปไปไป
ไปส่งแม่แอนมา
ไปส่งแม่จ๋าไปส่งแม่จ๋า
ติ๊ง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 
คอย
ไปเด้อเด้อแม่ไปกันเด้อไปบ๊ายบาย
จูไอไปส่งแม่ดินั่นน่ะ
บ๊ายบาย
ไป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 ลูก
ย่า
ไปเย็บปลาปลาไปย่างไปเหยียบ
ย่าอีกกันน่ะ
ไปนะนะ
ไปย่าง
มามา
ย่างไป
มาเลยค่ะส่งแม่นะคะแม่จ๋า
เอาแม่แม่แดนแม่น้ำคน
โอ้ย
งานตัวสมุกได้เขาสมุกได้
ไปไปย่าง
เก็บไปกับบ้าน
ย่างไหมย่างไหมบ่ฮอน